ครับพี่น้องที่รักครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีท่ามกลางของพวกเราทั้งหลายทุกคน ดังในเช้าวันนี้พี่น้องครับพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่หกได้บอกว่าข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้ใน topic ในหัวข้อที่ได้บอกว่าพระเจ้าเริ่มต้นการดีพี่น้องพูดครับ สาม สี่ พระเจ้าเริ่มต้นการดี being the good work หรือ in you พระเจ้าทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของพวกเรา being the good work พี่น้องที่รักครับพระเจ้าทรงเริ่มต้นการดี ดังพระคัมภีร์ครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักครับข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ นั่นหมายความว่าเปาโลได้พูดถึงประโยคเหล่านี้เปาโลกำลังบอกว่าพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางคริสตจักรชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนเพราะว่าเราทั้งหลายทุกคนกระตือรือร้นเราทั้งหลายทุกคนเสียสละแล้วก็เราทั้งหลายทุกคนมีความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าต่องานรับใช้ตั้งแต่ที่พระองค์ทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของพวกเรา และมาถึงวันนี้เราได้เห็นถึงพระพรเห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนพระเจ้าทรงเริ่มต้นการดีในคริสตจักรของพระองค์เริ่มต้นการดีในวิถีของเราที่เราจะทำตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้เราทำแต่เราจะไม่ทำตามในสิ่งที่เราอยากจะทำแต่เราจะทำตามในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำนั่นคือการเริ่มต้นการดีที่พระเจ้าให้เราทำและทุกสิ่งจะสำเร็จเป็นที่โปรดปรานและถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าพี่น้องครับในเช้าวันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันคือว่าเราต้องมองสามประการด้วยกันนั่นคือมองย้อนหลัง look back พี่น้องครับเราก็ต้องมองมองย้อนหลังประการที่หนึ่งพี่น้องครับในเช้าวันนี้ตลอดเวลาสามสิบหกปีที่ผ่านมาพี่น้องครับเราผ่านผู้รับใช้มากมายในการเริ่มต้นในคริสตจักรที่นี่แล้วก็อาจารย์เป็นคนที่สี่นะครับยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาในการรับใช้เราย้ายจากสถานที่มาสาม สามที่ด้วยกันจากแฟลตบางนาแล้วก็มาถึงในสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งเป็นบ้านเล็กๆพี่น้องครับและจนมาถึงที่นี่นะครับในซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเจ็ดพี่น้องครับมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณปี สองพันสิบสอง ที่เราเริ่มต้นจนกระทั่งบัดนี้เรามีการเฉลิมฉลองวิหารหลังใหม่ในปี สองพันสิบเจ็ด พี่น้องครับและหลังจากนั้นเราก็มีโบสถ์อีกหลังหนึ่งเป็นคริสตจักรลูกที่คริสตจักรธารพระพรหนองสองห้องที่ขอนแก่นพี่น้องครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น การสร้างโบสถ์ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด รวมระยะเวลาประมาณ ห้า ปีถึง หก ปีไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวพี่น้องที่รักครับเราต้องผ่านกระบวนการอะไรต่างๆมากมายแต่ขอสรุปประมาณนี้ก็คือว่าเราใช้กลยุทธ์ก็คืออธิษฐานเป็นพูดอธิษฐาน เรามีการอธิษฐานตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพี่น้องครับแม้ว่ายังไม่เสร็จดีแม้ว่ายังไม่มีกระพงกำแพงอะไรหลายอย่างมากมายถ้าเราเรื่องเล่าเรื่องสตอรี่เราคงจะเล่าไม่จบวันนี้พี่น้องครับแต่ขอสั้นๆประมาณนี้คือว่าอธิษฐานพี่น้องพูดอธิษฐาน เมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าทรงอวยพรเรามากขึ้นเรื่อยๆตามสถานการณ์ต่างๆตามแต่ละวันและเมื่อเราอธิษฐานเราก็จะมีทีมที่เข้มแข็งมีสมาชิกที่อยู่เคียงข้างกันและกันพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าและเราใช้ยุทธวิธีในการสร้างสาวกในปี สองพันสิบสี่ พี่น้องครับณเวลานี้ก่อนที่เราจะใช้การสร้างสาวกปี สองพันสิบสี่ นั้นเรามีสมาชิกเหลือเพียงแค่ไม่ถึงยี่สิบคนจนเรา set up มาเป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ ด้วยกระบวนการการสร้างสาวกมาจนถึงปัจจุบันเมื่อเรามองย้อนหลังไปพี่น้องครับแน่นอนครับเมื่อเรามองอดีตเราจะเห็นถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างแต่อย่างไรก็ตามครับพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่สิบแปดบอกว่าเราบอกท่านว่า ท่านคือเปโตรบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้พลังแห่งความตายจะมีชัยเหนือคริสตจักรไม่ได้ บนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ พลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้พี่น้องพูดไม่ได้ ความตายจะทำไมครับมีผลอุปสรรคต่อคริสตจักรไม่ได้พลังความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ เมื่อเราก้าวเดินกับพระเจ้าเราจะเข้มแข็งในพระเยซูคริสต์ นี่คือคริสตจักรของพระองค์ เพราะว่านี่คือคริสตจักรของพระเจ้า ที่พระเจ้าให้เราทั้งหลายทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ที่จะช่วยกันเสริมสร้างเติมเจิมเติมแต่งในบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบให้ในการใช้ของประทานที่เรามีและเราเป็น ดังนั้นพี่น้องที่รักครับคริสตจักรมีไว้เพื่อที่เราทั้งหลายทุกคนจะช่วยกันพี่น้องพูดช่วยกัน เสริมสร้างซึ่งกันและกัน อาเมนพี่น้องครับตัวนี้สำคัญมากเลยทีเดียว ตลอดระยะเวลาสามสิบหกปีเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆมากมายแต่เราสามารถผ่านพ้นได้ในแต่ละช็อตโดยพระคุณของพระเจ้าพี่น้องพูดพระคุณ โดยพระสัญญาที่ทรงสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้ พลังความตายจะมีชัยเหนือนิเวศของพระเจ้านั้นไม่ได้ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าชัดเจนโดยความหวังความเชื่อโดยความรักของมวลสมาชิกที่อยู่เคียงข้างกันจนมีนิเวศหลังนี้ที่เราสร้างมาโดยตอนนั้นเรามีเงินเพียงแค่ไม่ถึง สองแสน แต่ขอบคุณพระเจ้าเราสร้างนิเวศของพระเจ้าประมาณ แปดถึงเก้า ล้านได้ด้วยในพระนามของพระเยซูและท่ามกลางบรรดาพี่น้องที่อธิษฐานด้วยความเชื่อด้วยความไว้วางใจและด้วยการทีมที่เรายืนอยู่เคียงข้างกันนี่คือส่วนที่สำคัญต่างหากพี่น้องทุกครับและโดยกระบวนการเรียนรู้สติปัญญาที่พระเจ้าทรงให้ และโดยความสัตย์ซื่อของพี่น้องในการมอบถวายพี่น้องพูดมอบถวาย และโดยข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่มีวันนี้การที่พระเยซูคริสต์ทรง ตายแล้วก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายท่ามกลางเราทั้งหลายทุกคนนั่นเอง พี่น้องที่รักครับ เมื่อเรามองอดีตทำให้เราเรียนรู้ที่จะ upskill หรืออัปเดตชีวิตของเราเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดบอกว่าฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระเยซูคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นดังนั้นพี่น้องครับให้เรามองย้อนหลังเราจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในการขับเคลื่อนของพระเจ้าและเราจะรู้ว่าว้าวขอบคุณพระเจ้าที่มีวันนี้ได้ขอบคุณพระเจ้าที่มีพี่น้องทั้งหลายทุกคนอยู่เคียงข้างประการที่สองครับพี่น้องครับรวมพลัง Synergy พี่น้องครับทำงานร่วมกัน เมื่อเราทำงานร่วมกันนิเวศหลังนี้ก็เกิดขึ้นได้วันนี้เป็นแม้ว่าเราต้องเผชิญกับโควิดและวิกฤต แม้ว่าเราจะต้องรวมตัวรวมพลังกันเพื่อสร้างสรรค์คริสตจักรของพระเจ้าสืบไปพี่น้องครับเราต้อง synergy ก็คือรวมพลังพี่น้องพูดรวมพลัง ด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันรวมพลังกันเข้าไว้เพื่อสร้างอาณาจักรแล้วก็แผ่นดินของพระเจ้าเราต้องรวมพลังพี่น้องบอกคนทางซ้ายขวารวมพลังกัน รวมพลังซึ่งกันและกันพี่น้องครับ synergy เราต้องรวมพลังกันพี่น้องครับ ตัวนี้สำคัญมากคริสตจักรของพระเจ้าจะต้องอยู่ต่อไปเพื่อจะส่งต่อพระพรไปยังคนทั้งเมืองนี้แล้วก็ประเทศนี้ด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันรวมพลังกันเข้าไว้ synergy เพื่อสร้างแผ่นดินของพระเจ้า นั่นหมายความว่าในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสี่บอกว่าข้าพเจ้ากำลังบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยพี่น้องพูดบักบั่น เพื่อจะได้รับรางวัลคือได้การทรงเรียก แห่งเบื้องบนซึ่งมีในองค์พระเยซูคริสต์เราต้องบักบั่นรวมพลังกันในการที่จะสร้างสรรค์ต่อไปในงานของพระเจ้าพี่น้องครับประการที่สามพี่น้องครับเราต้องก้าวสู่อนาคต step forward ก้าวไปข้างหน้าพี่น้องพูดก้าวไปข้างหน้า พระคัมภีร์บอกว่าไงครับพี่น้องครับปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหนึ่ง เจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าญาติพี่น้อง จากบ้านบิดาบรรดาไปยังดินแดนที่พระเจ้าทรงสำแดงจงออกจากพี่น้องพูดออกจาก เราต้องออกจาก self self ตัวเองพี่น้องครับ self center เพื่อเราจะก้าวเข้ามาสู่ Jesus Center พี่น้องครับหรือ Centric พี่น้องครับนี่คือภาพที่เห็นเราต้องออกจากก้าวไปข้างหน้าออกจากตัวเราเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรเจ้าและเจ้าจะมีชื่อเสียงใหญ่โตแล้วเจ้าจะเป็นพระพร เราต้องก้าว step นะครับ step forward ก้าวพี่น้องครับ อับราฮัมต้องก้าวถ้าอับราฮัมไม่ก้าวเขาจะเห็นพระพรที่พระเจ้าทรงสัญญาไหมเราต้องก้าวต่อไปไหมครับพี่น้องเถอะครับนี่คือภาพ พระคัมภีร์บอกว่าเราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปแช่งคนที่แช่งเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพระพรเพราะเจ้า เอเมนเราขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับเห็นภาพ เมื่อพี่น้องได้ฟังได้คิดพี่น้องก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นพี่น้องครับเหมือนดังอับราฮัมต้องออกจากพี่น้องครับ นี่คือส่วนที่สำคัญโยชูวาบอกว่าจะไม่พี่น้องครับทุกๆแห่งที่ฝ่าเท้าของเจ้าทั้งหลายจะเหยียบลงเราจะยกให้เจ้าดังที่เราได้สัญญาไว้กับโมเสสทุกฝ่าเท้า ทุกการก้าวของเรา ในข้อที่ห้าบอกว่าไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตเราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้นเอเมน จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดพี่น้องครับจงเข้มแข็งกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะก้าวเดินกับพระเจ้าพี่น้องครับจงเข้มแข็งดังนั้นเราเข้มแข็งตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งปัจจุบันเราเห็นถึงความเข้มแข็งพี่น้องครับจึงมีวันนี้ได้สามสิบหกปีที่ผ่านมาขอบคุณพระเจ้า พระคัมภีร์ข้อที่เจ็ดบอกว่าทำไมครับเพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิดระวังที่จะทำตามบัญญัติทั้งหมดและเราเข้มแข็งพี่น้องครับพี่น้องพูดเข้มแข็ง บอกคนทางซ้ายทางขวาเข้มแข็ง พี่น้องที่รักครับเราขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับเห็นภาพบางอย่างเกิดขึ้นไหม ดังนั้นในเช้าวันนี้สำคัญคือว่าเราต้องมองย้อน มองอดีต แล้วก็รวมพลังเพื่อจะก้าวสู่อนาคต นั่นหมายความว่า พระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีท่ามกลางเราทั้งหลายแล้วเมื่อเรามองย้อนหลังเรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นมีจุดอ่อนจุดแข็งและวันนี้ today วันนี้เราจะต้องรวมพลังกัน synergy เพื่อเราจะก้าวสู่ต่อไปพี่น้องครับประการที่สามเราต้องก้าวสู่อนาคต step forward พี่น้องครับเพื่อเราจะสามารถที่จะเห็นพระพรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเพราะว่าคริสตจักรไม่หยุดเพียงเท่านี้เราจะต้องบอกกับพระเจ้าว่าบอกกับตัวเองว่าเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้เราจะช่วยกันและร่วมกันพัฒนาคริสตจักรของพระเจ้าไปสู่การเติบโตเกิดผลเพื่อเราจะส่งต่อพระพรไปยังคนทั้งเมืองและประเทศนี้ในพระนามของพระเยซูอาเมน นั่นหมายความว่าเราจะไม่อยู่เพื่อตัวเราเอง แต่เราจะอยู่เพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงตรัสกับเราทั้งหลายทุกคนในพระคัมภีร์เสมอว่า อย่าอยู่เพื่อตัวเองเลย ชีวิตที่เหลืออยู่เหลือกี่ปี พี่น้องลองหันไปทางซ้ายขวาเหลือกี่ปี <laughs> แต่เปาโลบอกว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระเยซูคริสต์การตายก็ได้กำไร ไม่ทราบไม่ทราบว่าวันนี้ถ้าจะขออนุญาตถามอาจารย์ชินเหลือกี่ปี ไม่รู้เหลือกี่ปีสมณีมชินไม่รู้ว่ากี่ปีแต่รู้อย่างเดียวคือว่าวันนี้รับใช้พระเจ้า จนสุดชีวิตของอาจารย์แม้ว่าอายุเก้าสิบสองปีแล้ว อาจารย์ยังมี energy มีพลังมีหัวใจในการที่จะอยู่เพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเริ่มต้นการดีในชีวิตของอาจารย์ครอบครัวอาจารย์ลูกหลานเผ่าพันธุ์ของอาจารย์ ดังนั้นการดีของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าไม่เพียงเท่านี้ครับจะมาถึงพี่น้องทั้งหลายทุกคน นี่คือการดีของพระเจ้าครับพี่น้องครับ เราต้องมองย้อนอดีต อดีตบางเรื่องราวเราก็ต้องลืมไป และวันนี้ today วันนี้เราต้องมารวมพลังกัน อาเมนไหมครับ เพื่อเราจะสร้างสรรค์งานของพระเจ้า ไปสู่อนาคตที่ยอดเยี่ยมถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าคริสตจักรธารพระพรว้าว ชีวิตของเราว้าว ครอบครัวของพี่น้องว้าว ธุรกิจของพี่น้องว้าว พี่น้องสง่างามมากว้าว อาเมนไหมพี่น้อง ขอพระเจ้าทรงโปรดพระเมตตาพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่หกข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์เราต้องกระตือรือร้นเสียสละแล้วก็ซื่อสัตย์ เราจะสำเร็จแน่นอนเพราะว่าพระเจ้าทรงเริ่มต้นการดีในพวกเราแล้ว นั่นมีข้อแม้นิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ได้พูดกล่าวไปแล้ว พี่น้องแน่นอนครับ สง่างามยอดเยี่ยมและมีชีวิตที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าได้แน่นอน ดังนั้นพี่น้องครับเริ่มต้นพี่น้องพูดเริ่มต้น Begin พี่น้องครับเริ่มต้นภาษาอังกฤษคือว่า B E G I N B คือนะ Bible base นั่นหมายความว่าถ้อยคำหรือฐานฐานแห่งถ้อยคำของพระเจ้าต้องแข็งแกร่ง เราเริ่มต้นด้วยฐานศิลานะครับของพระเจ้าต้องแข็งแกร่ง Bible base พี่น้องครับถ้อยคำของพระเจ้าต้องแข็งแรง เมื่อเช้าได้เรียนรู้ไปแล้ววิทย์อำนาจแห่งถ้อยคำเราต้องศึกษารู้เข้าใจนำไปปฏิบัติศึกษารู้เข้าใจนำไปปฏิบัติพี่น้องครับเห็นภาพ ศึกษารู้เข้าใจและนำไปปฏิบัติไม่ใช่เฉยๆต่อถ้อยคำของพระเจ้า E คืออะไรครับ Energy ก็คือพลังอันทรงพลัง อันทรงพลังของพระเจ้าที่เราก้าวเดินกับพระเจ้าแน่นอนนี่กับการเริ่มต้นของเราก็เริ่มต้นที่พระเจ้าพระเจ้าจะให้พลังกับเราทั้งหลายทุกคน G คือ grow together with with อะไรกับพวกเราก็แล้วแต่เติบโตไปด้วยกันเติบโตไปด้วย เติบโตไปด้วย เติบโตไปด้วย อาเมนขอบคุณพระเจ้า I ครับพี่น้องครับ increase ก็คือว่า faithfulness ก็คือความเชื่อที่ทวีคูณ increase คือทวีคูณเกิดผลมากขึ้นพี่น้องครับ N คืออะไรครับพี่น้องครับ numerous นะครับ blessing รับพระพรอันเต็มล้น numerous พี่น้องครับรับพระพรอันเต็มล้นที่มาจากพระเจ้า ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับ being พี่น้องครับก็คือรับถ้อยคำของพระเจ้าเป็นพื้นฐานอันทรงพลังของพระองค์และเติบโตไปด้วยกันแล้วก็มีความเชื่อทวีคูณมากขึ้นความเชื่อมีขึ้นขึ้นลงลงได้ใช่ไหมครับแต่เมื่อเราก้าวเดินกับพระเจ้าความเชื่อเราจะเข้มแข็งถ้าเราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเราความเชื่อเราจะแข็งแรงมากขึ้นเกิดผลทวีคูณมากขึ้นและพระพรอันเต็มเปี่ยมล้นจะเกิดขึ้นในคริสตจักรของของเราทั้งหลายทุกคนที่พระเจ้าให้เราอยู่ยังคริสตจักรแห่งนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแล้วก็เสริมกำลังพี่น้องทุกคนที่พี่น้องจะมีกำลังขึ้นใหม่ในวันนี้พระเจ้าเริ่มต้นการดีตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งบัดนี้และการดีของพระเจ้าจะสำเร็จท่ามกลางชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนในการที่เราจะก้าวเดินต่อไปกับพระองค์อาเมนเราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทั้งหลายทุกคนนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันครับพี่น้องทุกท่านครับ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้า เขาว่าแน่นพระสัญญาของพระองค์ที่เป็นจริงพระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดี โอ้ข้าแต่พระบิดา การดีของพระเจ้าจะสำเร็จ จนถึงวันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเสด็จมาขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทั้งหลายทุกคนในเช้านี้ให้ได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์อธิษฐานขอบคุณพระองค์ ในทุกสิ่งในถ้อยคำของพระเจ้าที่หนุนจิตชูใจและสอนข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน